สวัสดีค่ะ นี่พี่น้อง พาทุกคนมาสามเขาเด้อมื้อนี้เด้อ ขาตั้งกล้องกับบ่ได้เอามาพี่น้องค่ะ มาเด้อมาสามเขาน้ำกันค่ะทุกคน นี่จะเป็นก้าของเรานะทุกคน ก้าที่ถอนมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาตัดปลายมันเลย เสือแขนยาวกับบ่ได้เอามาพี่น้องผ่านมา ผ่านมาจากธุระมาเห็นหน้าเฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็เลยพากันลงพี่น้อง
เขาลงคนละใหม่คนละมือก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันแล้วมันมันแค่บวกหนึ่งไงดู
บวกเดียวเอง
ผ่านมาเสือกับบ่ได้เอามาเด้พี่น้อง
อาตีก็มาตกโค่นสั่นพี่น้องมองอ้ายคอย
กับบ่ใส่เลยพี่น้องเลย
รถติดแม่นบ่เจ๊
ไอ
รถติดบ่บองสิคอยล่มล่ะโอ้ย
ไอ
จะเป็นหมอจอพอดีคักเนาะ
เขาเคยเห็นหน้านะพี่น้องเนาะ
ถ้าให้อำพรล่มคือสิคืออยู่ดอกเว้ย
ดำหน้าก็บ่ใช่ปัญหาสำหรับอำพรนะคะเนาะ เพราะว่า
สำหรับรถติดก็บ่ได้ใช่ปัญหาเด้อ
อำพรเป็นลูกชาวนานะทุกคน
ลูกเจ้าหายเจ้าหน้าอยู่เด้อ
ใครรู้ก็จะรู้ว่าอำพรเป็นลูกชาวนานะคะ มาซอยนาเนาะค่ะเนาะผ่านมาพี่น้อง ก็สิหูว่าอำพรเป็นลูกชาวนาเด้อพี่น้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างเด้อพี่น้องถอนกล้าดำนา เป็นทุกอย่างพี่น้อง ผู้ลังคนว่าบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นอำพรสิลง ลงบ้านแดงไว้อยู่พี่น้องบ้านแดงของอำพรเด้อพี่น้อง เฮ็ดทุกอย่างพี่น้องค่ะ งานอีหยังก็เฮ็ดทุกอย่างแหละพี่น้องคนเฮาเกิดมาคันบ่ขยันก็บ่ได้กินนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิมาให้เบิ่งพี่น้องค่ะว่า แม่นบ่มันดำหน้าเป็นบ่ว่าอันนี้แม่พี่น้องเบิ่งเป็นบ่พี่น้องจะว่า สิบ่เป็นได้จังได ลูกชาวนาคักๆพี่น้อง
เจ้าหน้าก็คักเด้อ
อืมลูกชาวนาคักๆข่อยนี่ เฮ็ดได้ทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
สิป้าทิ้งได้จังได้พี่น้องเฮ็ดเวียกเจ้าของเฮ็ดคนเดียวงอบงอบงอบเขาน้ำก็ได้กินนั่นอยู่น่ะ ผู้ใดสิผ่านกล้าผ่านไปได้เนาะพี่น้องน้ำมันก็บ่หลายสับพี่น้องบวกเยอะเอาเนาะอืม แต่สิใจดำโหดเด้อ พวกหานี่บ่เดี๋ยวพวกหาเดี๋ยวมาซอยกู เดี๋ยวแกพูดมันขี่รถตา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 สองคนมันไปแหละก็ไป
เห็นบ่พี่น้องโอเคนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยการดำหน้าพี่น้องคะ
ลง
ถามว่า
ลงคลิปยาวยูทูบยาวๆเลยเด้อ
ถามว่าอำพรเนี่ยทำเป็นไหมเป็นนะคะไม่ใช่ไม่เป็นถอนกากับถอนเป็นมัดกากับมัดเป็นดำหน้ากับเฮ็ดเป็นพี่น้อง
คือได้ยอดยอดชั่วโมงหลาย
เฮ็ดเป็นทุกอย่าง นะคะไม่ใช่ว่าทำไม่เป็นนะคะทุกคนทำเป็นทุกอย่างมันเป็นแบบ
เอาคลิปยาวเลยเจ้าของเอาหยอดชั่วโมง
มันเป็นอาชีพตัวเองนะคะทุกคนไม่ใช่ว่า อำพรนี่เป็นลูกชาวนาเลยพี่น้องคะ บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดเป็นทุกอย่างนะคะพี่น้องคะ ดำหน้าเกี่ยวเขา เป็นทุกอย่างพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเขาก็ใส่เป็นเด้อพี่น้องบ่แม่นใส่บ่เป็น นี่ค่ะ ก็เอามาบรรยากาศแบบ การสามเขามาให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อยู่บ้านบ่แม่นว่า ไอ อยู่ซื่อๆเด้พี่น้องมีหยังก็เฮ็ดพี่น้องค่ะมีงานหยังก็เฮ็ดหมดแหละพี่น้อง
ขอให้มีงานก็คือ
ขอให้มีงานเฮ็ดรุ่นนี้แล้วรุ่นแบบ
ไม่เรียกงานค่ะ
ไอ อายุปูนนี้แล้วพี่น้อง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเป็นไงไว้เดี๋ยวติ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนใหญ่อีหลีแหละพี่น้องค่ะเบิ่ง อย่าอย่าว่างานทำไม่เป็นนะเป็นทุกอย่างนะคะขึ้นม่งขึ้นมั่นเป็นเมิดพี่น้อง เห็นหน้าตาแบบนี้ทำเป็นหมดทุกอย่างนะคะทุกคน บ่ได้ว่า
ก็ได้เรียกงานเด้อ
นั่งงอมืองอเท้ากินบ่แม่นเด้พี่น้อง อันนี้คือเอาคลิปมาให้ชมนะคะว่า เอาคลิปมาให้ดูนะคะว่า เอ้เห็ดเป็นคือคือคำเบาบ่แม่นบ่พี่น้อง เป็นนะคะเป็นค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือว่าบ่ได้เตรียมโตมาได้พี่น้องเพราะว่า มาธุระพี่น้องขามาเห็นก็เลย แวะลงซอยพี่น้อง มันกับบวกบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเห็นบ่ละตีดำอยู่ อันนี้นาสาวอำพรเด้อพี่น้อง คนนี้นี่คนกำลังเสกานี่นาสาว เนาะค่ะเนาะ เอา หันมาให้กำลังใจแน่นี่นี่นาสาวอำพรเด้อค่ะนี่สวัสดีค่ะ เออ นี่ละตีเออ
ใหญ่ใหญ่เอ้า หัวข่อยพี่น้อง
เออ
จำเป็น
บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดเด้อพี่น้องผ่านมาเห็นเพิ่นสามอยู่ผู้เดียว
เพื่อเป็นพี่น้องพี่ข่อยค่ะว่าพี่น้องข่อยเปียกเบิด
มันเบือกบวกบ่ใหญ่ปานใดบางละตีเปียกหมดล่มนะคะ
พี่น้องก็เปียกเบิดเลย อ้ายข่อยเฮ็ดบวกไว้ได้นี่พี่น้อง
รถไถมันติดเพิ่นว่า
เออรถไถติดไว้
นี่ก็คือบวกที่ว่าสิซอยเพิ่นสามให้มันเสร็จผ่านมาเนาะค่ะเนาะ อำพรนี่บอกตรงๆพี่น้อง ไปหาหมอมา พอดีผ่านมาทางนี่พี่น้อง
ไปส่งลูกมา
ผ่านมาทางนี้เห็นหน้าสามอยู่ผู้เดียวก็เลยสิมาซอยให้มันแล้วพี่น้องเบิ่งมันก็บวกบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง
บวกน้อยๆนึงดอกจ้ะ
ประมาณงานงานกลัวนี่แหละ
บวกน้อยๆนึง
เออก็เลยสิซอยเพิ่นสามเพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเนาะ
พ่อกับเธอนึงเนาะ
นี่แหละพี่น้องหนาอำพรผู้นี้บ่ได้มีแฟนเด้อค่ะเด้อก็นี่แหละก็โสดเนาะพี่น้องเนาะก็โสดกันยังนี่แหละ
กินข้าวกินน้ำนั่นอยู่เด้อพี่น้อง
อืมได้กินข้าวกินน้ำนั่นอยู่
เออ
นี่ค่ะ
บ่เอาเพิ่นก็ให้เขาให้น้ำไม่ดีเนาะ
อันนี้เนาะค่ะเนาะบวกนี่สีซอยเพิ่นให้ให้เซตนี่ลาตีก็
เพิ่นให้เขาให้น้ำกินอยู่เนาะ คนนั้นมันก็คิดพ่อกันเด้
กาที่ว่าเอามาสามนี่ก็สิได้น้ำไอ้นี่แหละพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ตกกาไว้นะคะ ก็สิได้น้ำไอ้มองได้ที่ที่ก็รกออกมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นกา อำพรก็กางเกงนี่ก็คือสีแบบ ก็บ่เปื้อนปานใดดอกพี่น้องเนาะ
ถึงเบิดหมูอยู่ละ
เออ หุ่นเบิ่งลาตีด้วยล่ะ
จะไปหาพยาบาลดิ
ลาตีโอ้ลาตีนี่ทุ่มเทหลายเอาพี่น้อง
จะทำยังไงล่ะ
เออ พุ่นก็เป็น
บวกอายข่อยเนาะแล้วเฮ็ดเองแล้วเฮ็ดบวกไว้ให้ข่อยผลสุดท้ายน้องและตีต้องมาบวกเองน้องสาวต้องมา
เออบัวบัวเอง
ล่มเองอย่าเบิ่งแน่พี่น้องค่ะ
ตกหลุม พุ่นก็สิเป็นข้าวโพดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะเนาะข้าวโพดเพิ่นใส่ปุ๋ยไปแล้วโอเคแล้วค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เนาะค่ะเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เพื่อเป็นกำลังใจมาเฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องโอเคเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ